ปัจจัยที่ไม้ดอกไม้ประดับของเรา ใช้ในการเจริญเติบโตมีอยู่หลายส่วนด้วยกัน น้ำแสงแดดดิน ซึ่งในดินนั่นเองก็จะมีธาตุอาหารอันจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชครับ ซึ่งพืชต้องการธาตุอาหารหลักๆอยู่ประมาณ สิบหก ชนิด สี่ ชนิดมาจากอากาศ และที่อยู่ในดินเป็นส่วนที่เหลือ ในบรรดาธาตุ สิบหก ชนิดนี้มีอยู่ สาม ธาตุหลักๆ ก็คือไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และก็โพแทสเซียม ที่พืชใช้ไปจำนวนมากๆ จึงทำให้ส่วนใหญ่แล้วในดินอาจจะขาดธาตุอาหารเหล่านี้ เราจึงต้องเติมเข้าไปในรูปของปุ๋ย ซึ่งมีอยู่มากมายเลยครับ ปุ๋ยที่ว่านี้ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยที่ละลายเร็ว และปุ๋ยที่ละลายช้าต่างกันยังไง แล้วปุ๋ยละลายช้าคืออะไร ใช้เมื่อไหร่ ใช้อย่างไร วันนี้ไปตามคำตอบกับมือเย็นสตูดิโอ เราจะพูดถึงปุ๋ยเม็ดที่เราจะเป็นจะต้องเติมลงไปในดิน เพื่อเพิ่มเติมธาตุอาหารให้กับพืช แน่นอนครับก็คือปุ๋ยเคมี ในปุ๋ยเคมีที่เป็นรูปแบบเม็ดเนี่ยมีให้เราเลือกอยู่สองรูปแบบใหญ่ๆ ก็คือปุ๋ยเคมีต้องใส่ลงไปในดินก็จะมีธาตุอาหารที่มีความเข้มข้นอยู่ในนี้ เวลาเราใช้ เติมลงไปให้กับพืชจำเป็นต้องรดน้ำตามเพื่อทำละลาย มิให้ความเข้มข้นนั้นทำอันตรายต่อพืชให้เกิดอาการใบไหม้ แล้วก็เกิดความเสียหายได้ แต่ในขณะเดียวกันการที่เราลดน้ำเติมลงไป หรือเราใส่มากเกินไปจนเติมน้ำลงไป จำนวนเยอะมาก พืชก็กินไม่ทัน เพราะว่าธาตุอาหารพืชจะเข้าไปในตัวพืชได้ จะแลกเปลี่ยนกันระหว่างธาตุอาหารที่อยู่ในดินกับพืชในรูปประจุไฟฟ้า พอพืชดักจับหรือใช้เข้าไปไม่ทัน ธาตุอาหารเหล่านั้นก็ไหลทิ้งเสียหายตลอดจนถูก อนุภาคของดินดักจับไว้บางครั้ง พอเราใช้ปุ๋ยเคมีมากๆ เขาก็จะเกิดอาการตรึงหรือดึงไว้ในดิน จนพืชไม่สามารถใช้ได้ นี่คือข้อเด่นและข้อด้อยของปุ๋ยเคมี ที่ต้องใช้แล้วละลายน้ำ ในที่นี้เราเรียกเขาว่าปุ๋ยละลายเร็วครับ ด้วยข้อจำกัดของปุ๋ยเคมีแบบละลายเร็วนี้เองครับ จึงทำให้นักวิจัยได้มีการคิดค้นปุ๋ยละลายช้า หรือปุ๋ยที่ทำหน้าที่ค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาให้เป็นประโยชน์ต่อพืช ปุ๋ยละลายช้าคืออะไร ปุ๋ยละลายช้าก็คือปุ๋ยเคมีในรูปแบบหนึ่งเหมือนกันครับ แต่ว่ามีการหุ้มหรือเคลือบด้วยสารประเภทเรซินหรือโพลิเมอร์ บางเจ้าที่นำมาขายในประเทศไทย มีการหุ้มด้วยสารประเภทเรซินที่ได้จากสารสกัดจากถั่วเหลือง สารหุ้มประเภทเรซินหรือโพลิเมอร์นี้ จะทำหน้าที่ในการควบคุมการทำละลาย ปกป้องธาตุอาหารที่อยู่ในเม็ด ไม่ให้ถูกทำละลายได้โดยง่าย แต่จะให้น้ำค่อยๆเข้าไปทำละลาย แล้วค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาจากในเม็ดปุ๋ย ความสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ ก็คือพอค่อยๆปล่อยออกมา พืชของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม้ดอกไม้ประดับ ที่เราอยากเห็นเขาสวยสดงดงาม ชั่วนาตาปีที่อยู่กับเรา เขาจะค่อยๆได้รับประโยชน์จากธาตุอาหารที่ค่อยๆปลดปล่อยออกมา ซึ่งปุ๋ยละลายช้าส่วนใหญ่ก็จะมีอายุการใช้งานได้นานถึง หก เดือน นั่นหมายความว่า หก เดือนที่เราใส่ลงไป ไม่จำเป็นจะต้องเติมปุ๋ยอีกแล้ว สะดวกง่ายดายไหมครับ ปุ๋ยละลายช้าดีกับพืชอย่างไร ปุ๋ยละลายช้าเหมาะมากๆเลยครับ กับการเจริญเติบโตของพืชแทบทุกประเภทเลย ประการที่หนึ่ง เขาเหมาะอย่างยิ่งในการที่จะใช้กับพืช ให้สอดคล้องกับช่วงระยะเวลาการเจริญเติบโตของเขา เจ้าหน้าวัวของเราในช่วงที่มีการให้ดอก เขาต้องการธาตุอาหารจำพวกฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมสูงๆพอเราเห็นเขาแตกกอดีแล้ว พร้อมที่จะออกดอก หรืออยู่ในระยะที่ออกดอกแล้วเราอยากให้เขามีดอกที่ยาวนานต่อไป เราก็หยิบปุ๋ยละลายช้าขึ้นมา แล้วก็เติมลงไป ได้เลยครับ ปุ๋ยละลายช้าก็จะค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหารออกมา ให้โพแทสเซียม ให้ฟอสฟอรัสอย่างต่อเนื่อง ทำให้พืชของเราสามารถที่จะออกดอกต่อเนื่องบานทนนั่นเอง ข้อสอง เขาอยู่ในรูปเม็ดที่ถูกเคลือบด้วยเรซินหรือโพลิเมอร์ ทำให้การใช้งานง่ายมากๆ หลายท่านที่เคยใช้ปุ๋ยละลายช้าจะพบว่าเขาไม่เปื้อนเปรอะมือเลย ในขณะเดียวกันถ้าเป็นปุ๋ยเคมีที่ไม่ได้ถูกเคลือบนั้น ในขั้นตอนของการใช้งานถ้าเรามีมือที่เปียกนะครับ เขาก็พร้อมที่จะทำละลายได้ทันที อันนี้ก็จะทำให้เกิดความยุ่งยากในการใช้งานสักเล็กน้อย ข้อที่สาม ลดต้นทุนในการใช้งาน ในการใช้ปุ๋ยเคมีแบบละลายเร็ว เราไม่สามารถจะใช้ได้คราวละมากๆ ต้องค่อยๆเติมหรือหมั่นเติมเข้าไป ทุก เจ็ด วัน สิบ วัน หรือ สิบห้า วันก็สุดแล้วแต่ แน่นอนครับ มันนำมาเรื่องของการใช้แรงงานและเวลาในการที่จะต้องเข้าไปดูแลต้นพืช แต่สำหรับเราในกรณีที่มีเลี้ยงต้นไม้เล็กๆน้อยๆ การใช้ปุ๋ยเคมีแบบละลายเร็วก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรครับ แต่ถ้ามีการปลูกเลี้ยงเยอะๆ การใช้เวลาสำหรับการใส่ปุ๋ย ก็เป็นเรื่องที่หนักหนาเอาการอยู่ เพราะฉะนั้นการใช้ปุ๋ยละลายช้าก็จึงเหมาะสมด้วยประการฉะนี้ครับ ข้อที่สี่ครับ ทำลายสิ่งแวดล้อมหรือสร้างผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมน้อยลง ขออนุญาตพูดในกรณีหลังจากที่เรารับ เม็ดปุ๋ยมาแล้วเพื่อการใช้งาน สารเคมีที่หรือธาตุอาหารที่จะตกค้างแล้วไม่เป็นประโยชน์กับพืช ก็จะมีโอกาสเหลือน้อยเต็มทน เพราะว่าปุ๋ยละลายช้าที่ถูกเคลือบด้วยเรซินหรือโพลิเมอร์ เขาจะค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหารออกมา แม้กระทั่งตัวเรซินหรือโพลิเมอร์สุดท้ายก็ถูกกระบวนการย่อยสลายในดินทำให้เขาสูญสลายหายไปเป็นประโยชน์ต่อพืชได้อีกเช่นเดียวกัน ในขณะเดียวกันปุ๋ยเคมีแบบละลายเร็วเราก็จะพบว่ามีโอกาสที่ธาตุอาหารเหล่านั้นไม่ถูกดักจับไปโดยพืช แล้วตกค้างในดินถูกดินดูดซับไว้ หรือแม้กระทั่งการไหลหนีไปจนไปสร้างผลเสียหายให้กับพื้นที่อื่นๆ ก็เป็นไปได้ อย่างไรก็ตามในเรื่องนี้นักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมก็ไม่เห็นด้วยนะครับ เพราะว่าในขั้นตอนของการผลิตปุ๋ยละลายช้า จะต้องใช้ทรัพยากรเพิ่มก็คือเรซินกับโพลิเมอร์ รวมไปถึงกระบวนการหรือเครื่องจักรที่จะต้องทำงานมากขึ้น ก็ส่งผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมอยู่ดี อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องไปคิดเอาต่อนะครับ ปุ๋ยละลายช้าใช้อย่างไร ปุ๋ยละลายช้ามีวิธีการใช้ไม่ยุ่งยากเลยครับ มีสี่รูปแบบที่เราสามารถจะนำไปใช้ได้ อย่างแรกที่นิยมใช้กันเลย ก็คือการผสมลงไปพร้อมกับขั้นตอนที่เราผสมวัสดุปลูก จะทำให้ตัวเม็ดปุ๋ยกระจายทั่วอยู่ในวัสดุปลูกนั้น และที่สำคัญ พระเอกของเราปุ๋ยละลายช้าก็จะทำหน้าที่ค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหารออกมา ในขณะเดียวกันที่ปุ๋ยเคมีแบบละลายเร็วทำไม่ได้นะครับ การที่เราผสมลงไปในครั้งแรก เขาก็จะถูกทำละลายตั้งแต่เราลดน้ำครั้งแรกลงไปในพืชเลย ก็ทำให้ได้ประโยชน์เฉพาะครั้งแรกที่เราลดน้ำนั่นเอง แบบที่สองที่นิยมใช้กันก็คือรองก้นหลุม หรือรองก้นกระถางลงไปเลย ก่อนที่เราจะปลูกต้นไม้ ก็ทำให้บริเวณรากอยู่ภายในกระถางนั้น มีโอกาสสัมผัสกับปุ๋ยละลายช้า แล้วก็ทำให้ปุ๋ยละลายช้าก็จะค่อยๆปล่อยธาตุอาหารออกมา ให้รากพืชได้ดูดเข้าไปอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดการเจริญเติบโตในระยะนั้นๆ อย่างต่อเนื่องครับ สำหรับวิธีการใช้ข้อที่สาม เหมาะอย่างยิ่งกับท่านที่เลี้ยงต้นไม้ใหญ่ หรือต้นไม้กระถางก็ตาม ที่ไม่สามารถจะเคลื่อนย้าย แล้วก็มีขนาดใหญ่มากๆ แนะนำให้ท่านขุดเปิดผิวดินเป็นหลุมๆ เป็นช่วงๆ ห่างกันพอประมาณ แล้วก็เติมเอาปุ๋ยละลายช้าใส่ลงไปแล้วก็กลบดิน ทำอย่างนี้จะทำให้พืชโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่ได้รับธาตุอาหารมาเป็นเวลานาน สามารถได้รับธาตุอาหารอย่างต่อเนื่อง ช่วยให้เขาโตดีครับ วิธีการที่สี่ หรือวิธีการสุดท้ายที่นิยมใช้กัน เป็นวิธีการที่เราใช้กับปุ๋ยเคมีแบบละลายเร็วเช่นเดียวกัน ก็คือการหว่านลงไปในกระถางบนผิวหน้าเลย ข้อเสียของวิธีการนี้มีนะครับ เนื่องจากว่าปุ๋ยละลายช้าเป็นปุ๋ยที่ค่อยๆละลายออกมาเป็นประโยชน์ เวลาเราลดน้ำลงไปก็มีโอกาสที่จะกระเด็นออกมาสูงเลย ในขณะที่ปุ๋ยเคมีแบบละลายเร็ว พอเราเติมลงไป น้ำจะเป็นตัวทำละลาย โอกาสกระเด็นไปหรือหนีหายไป ก็จะลดน้อยลง เพราะว่าจะมีบางส่วนที่ถูกทำละลาย แล้วก็พร้อมที่จะซึมลงไปในดินนั่นเอง ปุ๋ยละลายช้าควรจะใช้เมื่อไหร่ คำตอบเรื่องนี้ อยู่ที่ความต้องการของผู้ปลูกเลี้ยงเลยครับ ถ้าเราสังเกตเห็นอาการขาดธาตุอาหารของพืช หรือเราพิจารณาแล้วว่าเขาอยู่ในระยะที่ต้องการใช้ธาตุอาหารใดธาตุอาหารหนึ่งเป็นพิเศษเพื่อช่วยการเจริญเติบโตของเขาในระยะนั้น เราก็จะเลือกปุ๋ยละลายช้าเติมลงไปได้เลย ก็ต้องคำนึงถึงว่าปุ๋ยละลายช้า แม้ว่าจะค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาเป็นประโยชน์ ต้องระลึกไว้อย่างหนึ่งเลยนะครับ ว่าเขาจะค่อยๆปลดปล่อยออกมา ระยะเวลาที่ผู้ผลิตแนะนำให้เติมปุ๋ยลงไปครั้งใหม่ อยู่ระยะเวลาประมาณสัก ห้าถึงหก เดือน เป็นระยะเวลาที่เหมาะสมในการจะเติมลงไป แต่สำหรับท่านที่เลี้ยงต้นไม้แล้วมีความประสงค์อยากจะให้เขาเติบโตเร็วขึ้น อาจจะพิจารณาจากเรื่องที่หนึ่งครับ ให้ดูเม็ดปุ๋ยที่ใส่ลงไป ก็จะพบว่าจะมีความใสเพิ่มมากขึ้นแล้ว นั่นแสดงว่าปุ๋ยเคมีที่อยู่ในเม็ดนั้นหายไปแล้วครับ เริ่มจะหมดแล้ว ก็ให้เราเติมลงไป หรืออย่างที่สองก็เติมตามความต้องการของเราได้เลย ถ้าเรารู้สึกว่าการเจริญเติบโตของเขาในช่วงนั้นๆ แม้ว่าเราใส่ปุ๋ยลงไปแล้ว แต่ยังคงช้าอยู่ ก็อาศัยเติมลงไป เราก็เติมลงไปเพิ่มได้เลยครับ ไม่ต้องกังวลว่าเขาจะสร้างความเสียหายให้กับพืชนะครับ เพราะว่าเขามีความเข้มข้นน้อย จะค่อยๆปลดปล่อยออกมาเป็นประโยชน์ต่อพืช แต่ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีแบบละลายเร็ว ห้ามทำโดยเด็ดขาดนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อใส่ปุ๋ยเคมีแบบละลายเร็วลงไปนั้น ต้องรีบรดน้ำเติมลงไปเพื่อทำละลายเขา ในทันที ข้อควรคำนึงถึงเมื่อเราคิดจะใช้ปุ๋ยละลายช้า เราต้องระลึกไว้เสมอเลยนะครับ ว่าปุ๋ยละลายช้าเป็นปุ๋ยที่ควบคุมการปลดปล่อยหรือละลายธาตุอาหารจากในเม็ดปุ๋ยออกมาเป็นประโยชน์ต่อพืช อีกประการหนึ่งที่เราควรจะต้องใส่ใจไว้เสมอ กระบวนการผลิตปุ๋ยละลายช้าเป็นกระบวนการที่มีขั้นตอนเพิ่มมากขึ้น และมีวัตถุดิบโพลิเมอร์และเรซินเพิ่มขึ้น ด้วยเหตุนี้เขาจึงมีราคาสูงกว่าปุ๋ยเคมีละลายเร็วนะครับ แต่เมื่อพิจารณาในเรื่องของความคุ้มค่าในการที่ค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหารออกมา ก็เป็นเรื่องที่น่าใช้ อีกประการหนึ่งที่ต้องคำนึงถึง มือเย็นสตูดิโอก็เคยเป็นมือใหม่ในการเลี้ยงต้นไม้เหมือนกัน ยังจำประสบการณ์ครั้งแรกที่เราใส่ปุ๋ยลงไป แล้วผลปรากฏว่ารดน้ำน้อยไปรดน้ำมากไป รวมไปถึงใส่ลงไปแล้วฝนตกลงมา แล้วก็ปุ๋ยที่เราใส่ลงไปหายไปเลย แต่ถ้าเราใช้ปุ๋ยแบบละลายช้า ข้อดีของมันก็คือค่อยๆละลายออกมาเป็นประโยชน์กับพืชนั่นเอง ทำให้เราหมดห่วงกังวลเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นประโยชน์ได้ ทำให้มีธาตุอาหารเลี้ยงพืชที่เรารักอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับ ปุ๋ยเคมีแบบละลายช้าก็มีอยู่ด้วยกันหลายเจ้านะครับ ที่ผลิตก็สามารถเลือกหาได้ตามความประสงค์ของทุกท่านเลย แต่มีข้อพิจารณาอย่างนี้นะครับ ก็คือในเรื่องของสูตรปุ๋ย ส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่ สอง สูตรด้วยกันนะครับ ก็คือสูตรเสมอ ก็คือจะมีไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม อย่างละเท่าๆกัน สูตรที่ผมใช้บ่อยเลย ก็คือ สิบสาม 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 สูตรนี้ในการบำรุงไม้ใบนะครับ ทำให้เขาโตไปทุกๆส่วนพร้อมๆกัน สูตรที่สองก็คือสูตร สิบสอง ยี่สิบห้า หก สูตรนี้จะมีสัดส่วนของฟอสฟอรัสสูง เพื่อช่วยกระตุ้นในการเจริญเติบโตของดอกครับ และพร้อมกันนั้นก็จะมีธาตุอาหารพวกแคลเซียม แมกนีเซียม ซัลเฟอร์ ใส่ลงไปด้วย เป็นธาตุอาหารรองที่พืชใช้บ่อยเหมือนกัน แต่จะเติมลงไปในปริมาณที่เล็กน้อย ก็เลือกใช้สูตรที่เหมาะสมเอานะครับ ถ้าต้องการบำรุงต้นไม้ใบอย่างเปปเปอโรเมียใบด่าง สูตรเสมอนึกไว้เลยครับ สิบสาม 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 แต่ถ้าเป็นพืชไม้ดอกกล้วยไม้หน้าวัว ก็ให้นึกถึงหรือต้องมี สิบสอง ยี่สิบห้า หก ติดบ้านไว้ด้วยครับ แต่ถ้ามีทั้งไม้ใบและไม้ดอก ก็มีทั้งสองสูตรติดบ้านไว้ไม่ผิดหวังครับ สาระดีๆเกี่ยวกับการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้ มีอยู่ที่มือเย็นสตูดิโอเป็นประจำทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละหลายๆตอนนะครับ หากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่รักและชื่นชอบต้นไม้ ผมเชิญชวนท่านกด subscribe ติดตามมือเย็นไว้ด้วยนะครับ และเชิญชวนท่านกดกระดิ่งหรือกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพราะเมื่อมือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับรู้สาระดีๆจากมือเย็นนี้ก่อนใคร ถ้าหากท่านเห็นว่าสาระดีๆจากมือเย็นนั้นเป็นประโยชน์กดแชร์สนับสนุนมือเย็นหน่อยนะครับ มือเย็นและปุ๋ยทั้งละลายเร็วละลายช้า ขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนครับ พบกันในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ